สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ตามหา skin อาหารกัน จะบอกว่า map เนี้ยเขามีการอัปเดต skin อาหารตัวใหม่ๆเข้ามาอีก ห้า skin ด้วยกันแหละ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถ warp ไป map ร้านขายมินิมาร์ทแล้วก็แปลงร่างเป็นอาหารไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆได้อีกด้วย และตอนนี้เราก็กลายเป็นขนมปังฝรั่งเศส โอ้โหดูหน้าดิ มาเป็นเศษๆเลยตัวยาวดีนะ
เหนียวหนึบดีนะบอกเลยอยากโดนตีหัวปะล่ะปกปก
ยิ่งไซส์อาหารที่แบบตัวใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเราเล่นซ่อนแอบชนะ เราจะมีโอกาสได้เงินเยอะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราไปเล่นซ่อนแอบแล้วเราชนะในเกมซ่อนแอบแล้วก็ เราก็สามารถสะสมเงินในเกม เอามาซื้อ skin ใหม่ๆได้ มันก็จะมี สองร้อย บาทในเกม ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทในเกม แล้วเราถึงจะสามารถเอาเงินในเกมเนี่ยไปปลดล็อก skin ตัวใหม่ๆได้
อ๋อหอก็จะครบนี่เก็บกันตัวเปื่อยพอดี
ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องกลิ้งไป กลิ้งไปข้างหน้า เราจะไปตามหา skin ใหม่ก่อน เราจะต้องเลยตู้ เอ ที เอ็ม ไปนะ แล้วก็ต้องขึ้นเก้าอี้ตัวนี้ไป วิธีการขึ้นก็เอ่อแค่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วก็ปีนขึ้นร่มสีขาวอันนี้ ก่อนอื่นจะต้องปีนขึ้นหนังสือก่อน หนังสือนิตยสารแมวเหมียว แล้วก็ปีนขึ้นร่มสีขาว กระดึบกระดึบกระดึบอ่าเพื่อน เพื่อนว่องเลยเพื่อน <laughs> โอ้โห นี่ต้องเหยียบแซนด์วิชขึ้นไปเหรอไว้อยากกินอ่ะ เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ ขนมญี่ปุ่นนี่น่ากินทุกอันเลยนะ แล้วก็เข้าไปในตู้ขนมปังค่ะ ชั้นที่สองเนี่ยเราจะเก็บเมลอนปังได้ไอ้ปลดล็อก skin ใหม่น่ากินชะมัดเลย เมลอนปัง แล้วเราก็เดินกลับไปที่เครื่องแคชเชียร์ค่ะ เราเดินขึ้นไปบนเครื่องแคชเชียร์ แล้วเราก็ต้องกดตัวเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ลงไปนะคะ ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันก็จะมีปรากฏตามกำแพงในร้านนะคะ ให้เราลองไปหาดูได้เลยนะ ซึ่งถ้าเรากดเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ลงไปเนี่ย เจ้าตู้เครื่องคิดเลขมันก็จะเปิดออกมาค่ะ พอลิ้นชักตู้เปิดออกมาปั๊บ เราก็ทำการเก็บเลย เจ้านี้ก็จะเป็น skin ใหม่ค่ะ Potato Chip โอ้โห แผ่นมันฝรั่ง อันเล็กก็ติ๋วหลิว
พี่เคนเข้า safe zone ก่อนละเร็วเข้าอ้อม คนหากำลังมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ใน map มินิมาร์ทซ่อนหา
อ้อเออเออตุย
พี่เคนโดนจับได้แล้วเหรออ๋ออ๋อคนคนจับมาหาเราแล้ว
ไม่รอด
เฮ้ยเขากำลังขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนแอปเปิลระวังตัวด้วยนะ เพราะว่าแอปเปิลไม่น่ารอด นั่นไงว่าแล้วแอปเปิลโดนจับตัวไปแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ต้องเสี่ยงกระโดดแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหเออเอออันนี้คือแบบว่าตั้งใจชนกันใช่ป่ะ ชนสักกระเด็นเลย และต่อมาเราก็สามารถเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งค่ะ สองร้อยกว่าบาท เราก็ปลดล็อก skin ทาโกยากิ แล้วต่อไปเราเล่นซ่อนแอบแล้วก็เก็บเงินมาได้ ห้าร้อย coin เราก็เอามาซื้อต้นหอมญี่ปุ่น และอันสุดท้ายค่ะ จะต้องเล่นซ่อนแอบให้ได้เงินในเกมเนี่ย หนึ่งพัน coin ค่ะ แล้วก็เอามาแลกซื้อ skin ของไข่นักสืบได้นะคะ เหมือนจะเป็นไข่เป็ดนักสืบไปละ ฟรี ฟรี อ่าตอนนี้กลายเป็นไข่นักสืบแล้วเหรอ
อ้าวเฮ้ย
มีหนวดกับใส่หมวกนักสืบด้วย
งานงอทุกคนรีบหนีกันเร็วซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห แล้วตอนนี้เราตื่นแล้ว พร้อมที่จะออกไปตามล่าคนที่แอบซ่อนอยู่ในร้านมินิมาร์ทแล้วล่ะ
จ้างให้เอาก็หาทุกคนไม่เจอหรอกนะทุกคนเข้า safe zone กันหมดแล้ว
โอ้ มาถึงก็เจอโดนัทเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> เขาบอกว่าไข่มันบอบบางไม่ใช่หรอ กลิ้งทีนึงนี่ครับไข่แตกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบนก่อน เห็นอะไรแวบๆนั่นไงเฮ้ยอันนี้นะเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งหนี เรากำลังจำจับตัวเพื่อนอยู่ เอ้ยยังไม่ได้นับเลย เพื่อนหนีไปแล้ว เห็นอะไรแวบๆนั่นไงโอ้โห เข้าไม่ได้ พุ่งเหลาตกลงมาซะงั้น เออ เห็นนะ เห็นนะ อะไรแวบๆข้าวปั้นไข่หวาน ซูชิไข่หวาน ต้นหอมญี่ปุ่น อยู่ตรงนี้สองอันเลย
เอาไม่
<laughs> เงียบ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 
อดกินเลย
เดี๋ยวเราต้องถือแว่นขยายไปตามสืบนะ ว่าใครแอบซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง เขาเห็นพี่เคนแล้ว
เฮ้ย
พี่เคนอยู่ในซอกทิชชู่ใช่เปล่า
อย่ามาทางนี้
เดี๋ยวกันไปจับแอปเปิลกัน ได้ละ เฮ้ย ข้างหลังกล่อง ข้างหลังกล่องทิชชู่ เจอแล้วแครอท
โอ้โหหมดเกลี้ยงเลย
ไว้จับได้อีกคนนึงแล้ว
เอ้ยถึงอ้อมจะเจอพี่เคนนะอ้อมก็เข้ามาจับพี่เคนไม่ลงหน้า
เขารู้ ตรงนั้นมันเป็นช่องบั๊กช่องบั๊กฟาร์มเงินเลยล่ะเฮ้ยจับครัวซองได้อีกอันหนึ่งไหนไปหาพี่เคนดิโอ้ยเข้าซอกไม่ได้
เฮ้ยมาทำไมไม่ต้องมา
เขาบอกว่าซอกนี้เป็นซอกบั๊กนะใครที่มาแอบตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าแทบไม่โดนจับไปล่ะเพราะว่ามันเข้าไปจับไม่ได้ยังไงล่ะ
ไปไปนู่นเลยไปไปไม่ต้องมา
<laughs> โอ้ไปก็ได้อุ้ยจับไม่ได้สักทีอ่ะเข้าซอกนู้นทีไรจับไม่ได้ทุกทีเลยแล้วแต่ละคนที่เข้ามาในแมปเนี้ยก็จะแบบแย่งกันนะเพื่อที่จะเข้าซอกนั้นให้ได้ซึ่งแบบว่าใครเข้าได้คนแรกก่อนคนนั้นก็จะปลอดภัยนะ
เพราะแบบนี้มันโหดมากเลยนะถ้าเกิดใครตุยแล้วก็เขาไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะ
เฮ้ยเจอแล้วฟักทอง
อ้าวไหนไปเร็ว
พัมกินชเวบ
ไม่รอด
โอ้ยเหลืออีกตั้งหลายคนน่ะเขาไปซ่อนกันอยู่ที่ไหนกันนะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยหาหน่อยดิเพื่อนเพื่อนยืนหลับอยู่เหรอเพื่อนเวลาจะหมดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเผื่อว่าจะเจอใครบางคนที่แอบอยู่นะเฮ้ยใครแอบอยู่ที่ไหนอะส่งเสียงเลยดิไม่มีใครส่งเสียงเลยอะ <laughs> ทุกคนแอบกันเงียบกริบเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไปเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวจัดการให้แป๊บนึงนะโอ้โหอยู่นั่นไง โอ้ย <laughs> โอ้โหโอ้ยไข่เกือบแตกไข่แตกพอดีนี่นะ <laughs> ดับเครื่องชนเลย
โอ้โหเห็นคาตาเลยอะไรจะโหดขนาดนั้น
จะหมดเวลาแล้วพี่เคนเข้าไม่ได้ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ย จะเข้ามาทำไมจะชนะอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตุย
โอ้ยทำไมจับไม่ได้เนี่ย
ไปไปโดดตรงนู้นโอ้ย
เข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ยกระเด็นเลยเขาซอกนี้ได้เปล่าซอกนี้ก็ไม่ได้
มาทำไม อย่าทำอย่างนั้น
หาเดี๋ยวไอ้หมดเวลาซะละไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะไปแอบตรงนู้นมั่งหาบอกเลยว่าตรงนั้นน่ะเป็น safe zone เลยนะตอนนี้เราก็เก็บ skin มาได้ครบแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่านะนี่เลย potato chip เอออู้ไม่ค่อยมั่นคงเลยฐานมันโอนเองไงก็ไม่รู้
เฮ้ยไอ้เจ้าพิงเกิล
มันฝรั่ง finger นะโอ้ยจะบอกว่าเป็นมันฝรั่งเลก็ได้นะ
เห็นแล้วหิวเลยอยากกินเลย
อยากกินเลรส original จังเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่เราจะแปลงร่างนี่ก็คือต้นหอมญี่ปุ่น
อ้อหอตัวสูงกว่าพี่เคนอีกนะเนี่ย
พอดีเลยลงหม้อหั่นครึ่งแล้วลงหม้อพอดีเลยนะ
เอาไปต้มแล้วอร่อยนะ
ทำไมมันเดินแล้วมันล้มอ่ะเป็นพืชล้มลุกก็เปล่า
ทำชาบูกินกันดีกว่า
<laughs> เอิมขอเปลี่ยนเป็นหมาล่าได้เปล่าไอ้แตงโมแตงโมหาเรื่องอ่ะ <laughs> โอ้ยน่าสงสารต้นหอมญี่ปุ่นจุงแล้วก็อีกอันนึงค่ะก็จะเป็นไข่เป็ดนักสืบนะคะ
เฮ้ยตามมาแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ไข่เป็ดนักสืบน่าจะเป็นไข่เป็ดแหละเพราะว่าไข่มันเป็นสีขาวอะเนาะ
ไม่อยู่ให้จับหรอกนะหนีแล้ว
ถ้าไข่ไก่มันจะเป็นสีนวลๆใช่ไหม
อ้อโอ้โหโอ้กระแทกโอ้โหโดนรถไฟชนเฮืออ้อ
ไม่ เป็นไงล่ะเอาให้ไข่แตกเลย <laughs> ไข่ไม่แตกกันเนี่ย
รุนแรงเหลือเกิน
มันเป็นไข่สายพันธุ์ไหนเนี่ยกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่แตกหรือว่ามันคือไข่ปลอม <laughs> มันคือไข่เป็ดนักสืบแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ skin นี้ก็จะเป็นเมลอนปังเป็นขนมปังที่เราชอบกินมากเลยนะเมลอนปังเนี่ย
โอ้โหของโปรดของพี่เคนเลย
แต่ว่ามันเขาอ้วนไปเปล่า <laughs> มันดูแบบว่ากระดงกระเดงไงก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
แล้วดูขานิดเดียว <laughs> กลมดิกมาเลยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันเดินได้อยู่นะเหมือนจะเดินไม่ค่อยไหวอ่ะแต่ว่ากลิ้งได้อยู่เพราะว่ามันกลมครึ่งกลมอะเนาะให้พี่แค่เล่นด้วยดี
ยาฮูมันติ้วติ้วมันติ้วมันติ้วไปเลย
เล่นสเก็ตน้ำแข็งเหรอหมุนได้เหมือนกัน
อ่าเย็นเจี๊ยบ
โอ้โหนี่ยิ่งกว่าเย็นอีกนะเนี่ยแล้วก็อันต่อไปค่ะทาโกยากิก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นของโปรดของเราเหมือนกันเป็นอาหารคาวผสมกับอาหารหวานแล้วกันนะชอบมากเลยแล้วมันก็กินคาโลได้ด้วยในชีวิตจริงนะชอบซื้อกินมากเลยแหละ
เฮ้ยอะไรกิ้งผ่านไปแวบๆ
ทาโกยากิอร่อยมากเลยนะแต่เขาไม่ให้กินหรอกพี่เคน
เอ้ยมากินหน่อยดิ
เพราะว่าเขามีชีวิต <laughs> อยากกินนะ
กำลังหิวเลย
<laughs> ไปแล้วไปแล้วสตรอเบอรี่เราไปลงกระทะกันดีกว่านานๆทีเราจะได้มาแบบแช่ออนเซ็นกันนะโอ้โห
นี่แน่นี่แน่
อันนี้เขาเรียกว่าออนเซ็นหรือว่ากระทะทองแดง
กระทะต้องเป็นของพี่เคนคนเดียวอ่าสบา
อันนี้พวกเรากำลังลงกระทะทองแดงกันอยู่นะ
ย อุ่นกำลังดีเลย
พี่เคนตุยแล้วเหรอทำไมหลับมาอย่าเพิ่งหลับดิ
ชา
โอ้ เริ่มละอาบแดดละอาบแดดละ
อ๋อหอ ดำเมียงเลยอ้าวไหม้เป็นตอตะโกแล้ว
อาบแดดจนตัวดำเป็นตาตะโกเลยแล้วอย่างนี้ใครจะกินเราอ่ะดำปึ๊ดปื้อขนาดเนี่ยดำยังกระทานน่ะโอ้พี่เคนมาหวานเราตัวดำเรา
ไม่เหลือ <laughs> ใบเบยดำปิดปีเลย
บอกแล้วว่าให้ทาครีมกันแดดก็ไม่เชื่อเขา
อันนี้ครีมกันแดดก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะ
ไม่น่าจะเหลือเนี่ยโอ้โห นี่ถึงกับขนาดยืนขาสั่นกันไม่ไหวแล้วล่ะอ๋อใช่จ้าเดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ในร้านมินิมาร์ทไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบตามหา skin อาหารญี่ปุ่นน่ารักๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย